เลยจะยกจากปากใต้พี่โคมนะยกขึ้นรอชายนุ่มนี่นะพี่นะ
ครับ
น้องเปรียบเสมือนบัวใบบังหรือกำลังผมเป็นสาวนุ่มใครไม่เคยต้อง ไงเป็นรองเป็นรอย
แล้วตรงว่างออกกระจายเสื้อของน้องตรงนี้นี่นี่ มีเนื้อพุทธนะพอนะ เออ คนสมมุติกันว่าเต้าว่าพรือละพอ ของน้องจังข้าวร้อย
ทั้งสองแก้มเข้าไปน้องเหมือนจะลองจะลอยผิวสาวหน่อยข้าวนวล
แล้วปีหน้าชวนกอดกลางวัน ว้า
สองแค่แน่นจัดเวลานาดน้องเบียดเตา พระทำเด็กเจ้านี้ทำไม่ไรไว้ละพี่
ทุกแล้วเลยน้องพระทำเต้าทำทันไว้เลย อืออืออือ <laughs> ได้
ทำคิวเหมือนแต้มพระทำแก้มไม่เล่นมัน
ทำไมน้องทำเป็นรองเป็นร่าง
แต่งแก้มแต่งหูนะพี่จามนะ
พระแตงรูแตงเรียว แตงให้แปลกมีเนื้อแหกแยกห้าง
ของในกายพระแต่งไว้ทุกอย่าง แต่งเอาไว้ยังไม่ใช่แล้วมาแต่งแต่งไว้ถ้าพอเดือนห้าเดือนหก น้องเต็มเจ้าเด็กเบาเบาไม่มาแรง
เด็กเจ้าทุกวันนาทิพพันคงไม่แพง ใจก็เมียอยากให้เสียเวลา
เป็นโสดแบบนี้น้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้ พี่โทรมาน้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้
ก็ดับก็ไปน้องตามผู้ดีว่า อ่ะ น้องตามผู้ดีว่าอายุนานๆมันป่วยการเวลา คิดในตุกเร็วได้ลูกแล้ว
เศร้าแก่ไกลเขาว่ามักจะตายแล้วกับเกิดให้น้องอย่าเมิดนะเร็วเติดอาบัว ฟังพี่คมว่าน้องนี่ป้าไม่กลัวเศร้าแก่เกิดอยากด่วนโดยมากมักตายแต่เพื่อนว่าตัวเรามีผู้เล็กยังเล็กเด็กต่อเด็กมานัดเล่นขาคาย บางทีกายนู่น้องเจ้าอยู่ก็ไม่ได้เป็นไม้อ่อนๆไม่ต้องนอนแรมคืนอายุสิบเก้าเศร้าไม่ทราบมีเรือนพอพูดเรื่องแควนน้องทุดแกนเต็มคืนก็ว่ายิ่งดอกพัวน้องออกง่าอื่นเปิ้นว่าเราชัวเรามีผู้ตั้งหลายคนอีใจมันเราก็เอาไปไหนก็ไม่ได้จกไม่ละพอก็เอาไปไหนก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ได้แหละใครคนหน อืม